ประกาศศักดา วิชชี่ วิชญารัตน์ สิริกุลเลิศรัตน์ อายุน้อยร้อยล้านตัวจริง พา MARK BIO TECHNOLOGY ยกระดับวงการธุรกิจโรงงานผลิตอาหารเสริม เครื่องสำอางทั้งไทยและต่างประเทศ เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี สำหรับงาน Thailand Health and Beauty Award 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของเมืองไทย โดยมีทั้งเหล่าคนบันเทิง ศิลปิน ดารา และนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทย ตบเท้าเข้ามาร่วมรับรางวัลอย่างคับคั่ง และที่โดดเด่นและเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนาหู ก็ต้องยกให้บริษัท MARK BIO TECHNOLOGY จำกัด โดยคุณวิชญารัตน์ สิริกุลเลิศรัตน์ CEO MARK BIO TECHNOLOGY ที่มีโรงงานไบโอเทคโนโลยีผลิตอาหารเสริม เครื่องสำอาง เมคอัพแบบครบวงจร และได้มาตรฐานระดับสากล รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วิชชี่นะคะ วิชญารัตน์ ศิริกุลเลิศรัตน์ CEO MARK BIO TECHNOLOGY ค่ะ เรานะคะเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางค่ะ เรานะคะได้รับรางวัลนะคะ Best Quality Business นะคะ of Beauty and Healthcare Manufacturer นะคะ เป็นรางวัลการันตีนะคะ เกี่ยวกับรางวัลคุณภาพของโรงงานสำหรับผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจนะคะ ความงามแล้วก็สุขภาพนะคะ โดยทำโรงงานนี้มามากกว่า 15 ปีนะคะ โรงงานเรานะคะเปิดมาเนี่ยก็คือดูแลนะคะจะมีสินค้านะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ก็จะมีในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะ เครื่องสำอาง แล้วก็ในกลุ่มของเมคอัพค่ะ และดูแลแบบ one stop service เลยค่ะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะ การตลาดช่องทางการขายออนไลน์เนี่ยค่อนข้างมาแรงมากๆนะคะ จริงๆเนี่ยเราจะมีการดูแลลูกค้านะคะ ทั้งการขายออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะคะเทรนด์ที่มาแรงเลยจะเป็นในเรื่องของ น้องๆนะคะ แม่ค้าไลฟ์นะคะ TikToker นะคะอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้กระทั่งนะคะ กลุ่มนะคะ ลูกค้ายิง ad ทุกช่องทางค่ะ ตรงนี้ได้มาผลิตสินค้ากับเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ของเรานะคะจะมีนวัตกรรมนะคะ มีทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สามารถออกแบบสูตรนะคะ ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ตรงตามความต้องการของตลาด และมีทีมงานมืออาชีพนะคะ ดูแลหลังบ้านค่ะ เมื่อลูกค้ามาผลิตค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยมีลูกค้าทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถดู Product ที่เป็น global trend ได้เลยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าความภาคภูมิใจนะคะ อีกสิ่งหนึ่งคือเราเนี่ยยินดีแล้วก็ตั้งใจแล้วก็พัฒนาไปอีกขั้นนะคะ ในเรื่องของคุณภาพของสินค้า ทีมงานในการวิจัยพัฒนานำเข้าสารสกัดใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ เราจะมีการพัฒนาไม่หยุดและต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ยมีความยินดีมากที่ได้เห็นนะคะ ลูกค้ามีการเติบโตแบบต่อเนื่อง เราและลูกค้าพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า เราไม่ได้มีแค่ลูกค้าที่ประเทศไทยเท่านั้น เราจะมีลูกค้าในส่วนของต่างประเทศ Global 10 ด้วยไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปนะคะ สวีเดน เยอรมันนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ Southeast Asia นะคะ อินเดียนะคะ และที่สำคัญเนี่ยแอฟริกานะคะ เราเนี่ยก็จะมีการจัดทำแบรนด์สินค้าให้ลูกค้านะคะ ซึ่งขายในไทยแล้วก็ต่างประเทศ รวมถึงพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็ดีล co กันแลบนะคะ ทั่วโลกนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สินค้าที่มีความต้องการของตลาดตอบโจทย์ แล้วก็มีการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ จริงๆอ่ะถ้าอยากเริ่มต้นผลิตแบรนด์นะคะ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ สามารถนะคะติดต่อมาที่เราได้เลยค่ะ MARK BIO TECHNOLOGY นะคะ Line แอดนะคะ MARK BIO ค่ะ @MarkBio ค่ะ หรือว่าสามารถติดตามตามช่องทางนะคะ เว็บไซต์หรือ Facebook ได้เลยค่ะนะคะ ฝากไว้นะคะ การเริ่มต้นธุรกิจไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ถ้าคุณมองหาโอกาสคุณต้องลงมือทำทันทีค่ะ แล้วคุณจะได้พบมิติใหม่ของการผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางค่ะ โรงงานระดับมาตรฐานสากล และก็ระดับโลกค่ะ